สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ test ปั๊มโรบิ้นนะครับ อี ซี ศูนย์สองห้า test ไว้พักใหญ่แล้ว นะครับ ปั๊มหิ้วหนึ่งนิ้วโรบิ้นมือสองญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้มันมีตำหนิตรงนี้ซ่อมถัง แต่ถังใหม่มีขายนะ ถังใหม่มีขายนะครับ เอาไป สองพันเก้าร้อย พอพี่ สองพันเก้าร้อย บาท เผื่อใครชอบของถูกมีตำหนินิดเดียวไม่เป็นไรไม่รั่วนะครับ แต่ถ้าจะเบิกถังใหม่ใส่ก็สามร้อยห้าสิบบาท เอาไป สองพันเก้าร้อย บาทรวมส่งให้นะ เข้าออกหนึ่งนิ้วนะครับคาบูเป็นผ้าปั๊มแล้วทำเป็นให้ผ้าปั๊มแล้วประหยัดน้ำมันขึ้นรอบนิ่งขึ้นนะครับ หนึ่งร้อยสิบลิตรต่อนาทีนะครับอัตราการดูดนะครับ เข้าออกหนึ่งนิ้วทางเข้าก็สายสีส้มเลยนะครับทางออกก็นั่นแหละครับ อ่าน้ำหนักก็ประมาณสักสี่กิโล นะครับปั๊มโคชินนะครับ ปั๊มโคชิน หนึ่งนิ้ว เครื่องยนต์เป็นโรบินนะครับ ยี่สิบห้าซีซีโรบินตัวนี้ได้ได้เปรียบหน่อยหนึ่งก็คือเสื้อลูกผลิตเสร็จหมดแล้วนะครับของใหม่ ถังก็เสร็จแล้วนะครับ อ่าสำหรับใครที่ชอบราคาประหยัดนะฮะ สองพันเก้าร้อย บาทรวมส่งนะครับพี่ถ้าเกิดเก็บปลายทางเพิ่มสองร้อยนะครับ โรบินเครื่องติดง่ายครับ เนี่ยลองมาพักใหญ่ละ ลอง test น้ำให้ อันนี้สวิตช์ดับนะ อันนี้เดินเดินเบาๆให้นะครับมันเร่งได้นะ เราเดินเบาๆไว้ประหยัดน้ำมันไว้ก่อนอย่างเงี้ยครับ นี่อ้าวใครชอบนะ สองพันเก้าร้อย นะพี่นะโรบินมือสองจากประเทศญี่ปุ่นนะครับตรวจเช็คสภาพเครื่องให้หมดแล้ว นะครับมีประกันหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับและดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ ดับเครื่องนี่นะครับสวิตช์สีแดง นี่ อ่ะมันก็หนวกหูดีเหมือนกันนะ มันไม่ได้ดังมากหรอกพี่แต่อยู่ใกล้ๆมันทั้งวันมันก็ไม่ไม่ไหว อ่ะ เครื่องดีเครื่องแน่นๆนะครับ สายไม่ได้แถมนะครับพี่ครับสายเดี๋ยวพี่ไปซื้อเพิ่มได้เลยนะครับทางเข้าทางออกก็ตามอัธยาศัยนะครับ โรบิน อี ซี ศูนย์ สอง เอ้ย อี ซี ศูนย์ สอง ห้า จี อาร์ นะครับถังมีตรงรุ่นเลย ครับผมสวัสดีครับ